สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามและรับชมในช่อง Big U ชาแนล มาถ่ายทำบรรยากาศ ตรงนี้ที่เป็นเคย น้ำท่วมเนาะ ไม่ได้มาถ่ายให้พี่น้องดู นานแล้ว บรรยากาศหน้าแล้งนะ ยังไม่ได้ทำนาใครที่มีบ่อ submerse พลังงานแสงอาทิตย์ทางเหมือนทางนู้นเขาก็จะทำกันแล้วนะคะ แปลงนี้ก็มีนน บ่อ submerse เขาอยู่ตรงนู้นแต่เขาไปทำที่ลุ่มก่อน ทำที่ลุ่มให้เสร็จเพราะว่าเจ้านี้มีนาเยอะ ญาติกันนี่แหละมีนาเป็นร้อยๆไร่พี่น้องจ๋า เขาก็เลยค่อยๆทยอยทำที่นี่เขาทำไม่นานหรอกเพราะว่าเขามีเครื่องทุ่นแรงนะเพื่อนๆนี่คือบรรยากาศหน้าบ้านของ พี่อ้อยเองเป็นทางเข้าหมู่บ้านกล้องตัวนี้จะไม่ค่อยแหลมสักเท่าไหร่เพื่อนๆจ๋ามันใกล้จะเจ๊งแล้ว <laughs> แต่เราก็ ยังเอามาถ่ายทำเพราะว่า ตอนนี้ ก็มาเดินออกกำลังกายเนาะ ไม่มีลูกค้าเข้ามาซื้อของเรา มาถ่ายทำให้ดูหน้าบ้านบรรยากาศ กลางทุ่งนา แต่ดินที่นี่พี่น้องจ๋ามันเป็นดินเหนียวเนาะ ดินเหนียว ปลูกอะไรก็บ่งาม เนี่ยแทนที่เขาจะไถ หน้าดินขึ้นมาตากเนาะ ทำไมเขาไม่ตากหน้าดิน แล้วเขากำลังเปิดน้ำใส่ตรงนู้นละทางนู้นเขาเปิดน้ำใส่แล้วพอน้ำท่วมเดี๋ยวเขาก็ มาไถมาปั่นกัน แล้วก็หว่าน แสงอาทิตย์ ตะวัน ตกอยู่ทางนู้นพี่น้อง ตะวันตก เฉียง อะไรนะเขาเอาอะไรไปขาย อ่ะไปขายเองด้วยเหรอ ไม่ให้เขามาซื้อ ชมบรรยากาศท้องทุ่งนา อันกว้างไกล ตรงนี้ล่ะค่ะที่น้ำท่วมจ้ะ ถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดู หน้าบ้านของพี่เอง <laughs> เพราะว่าตรงนี้เป็นทางเข้าหมู่บ้านเนาะ ก่อนจะเข้าไปในหมู่บ้านก็จะมีวัดเขาเรียกวัดใหม่หนองคราวัดใหม่ศรีสวัสดิ์ชัยมงคล ก็จะเข้ามา ก็ จะมีบ้านอยู่หนึ่งหลัง สองหลังสามหลัง สี่หลังคือบ้านผู้ใหญ่ห้า แล้วก็เข้าไปในหมู่บ้านนู่น แล้ววันนี้ก็มี งานศพคนแก่นะ คนแก่ได้เสียชีวิตไป ถึงอายุไขของเขาแล้วพี่น้อง เดินออกกำลังกายด้วย หลังจากไม่ได้ดูแลตัวเองมาประมาณ15 ปี งวดนี้รอบนี้เอาจริงเอาจังพี่น้อง พี่อ้อยกินผัดผักเมื่อเช้ามันไม่หมดเนาะ แต่กินเป็นกับ กินเป็นกับกับกินแคนตาลูปเข้าไป5 ชิ้น รู้สึกอิ่ม อิ่มเมื่อคืนมีการหิวพี่น้อง หิวนะ เพราะเมื่อวานไม่ได้ คือเราลดแป้งแบบกระทันหัน เรากินข้าวน้อยลง กิน2 มื้อแหละ แต่กินน้อยลง กินทัพพีหนึ่งแล้วก็กับเยอะๆ ผักเยอะๆ เราจะกินไอ้ที่มันย่อยง่ายเนาะ นี่พี่น้อง พี่อ้อยปลูกอันนี้เขาเรียกอะไรนะ ต้นอะไรวะ ปลูกกันฝุ่น กันแดดตอนเช้า เพราะตรงนี้พี่อ้อยแต่ก่อน พี่อ้อยจะเปิดร้านขายลาบเนาะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่ง ทำเป็นสวนที่นั่ง ตอนนี้ไม่ได้ขายแล้ว ก็เลยจะกลายเป็นที่ ปลูกต้นไม้ ปลูกพืชผัก ทดสอบปลูก นี่ไง เราต้องลองอย่าให้ใครโกหกได้ ต้นไม้ที่มีอยู่เนี่ย คือต้นไม้สวยงามนี่คือ พี่อ้อยไม่ได้ซื้อเด้อ เป็นของลูกสาวที่ทิ้งไว้เนาะ มันหามาปลูกกัน โอเค นี่ก็คือบริเวณบ้านของพี่อ้อยเอง เป็นร้านค้านะ แต่ตอนนี้ย่ำแย่ ขายไม่ค่อยดีหรอกพี่น้อง ขายของชำมันจะไปได้อะไร ก็แค่มีกินไปวันๆ นี่ทางเข้าหมู่บ้านนะ จากปากทางเข้าหมู่บ้านนะ ก็เป็นหมู่บ้านหมู่หนึ่ง เข้ามาประมาณ3 กิโล ประมาณนะ3 กิโล แล้วก็แวบเข้าไปในหมู่บ้าน หมู่บ้านจะอยู่ในนู้นซะส่วนใหญ่ เจ้านู้นเขาก็ทำนาแล้วเห็นไหม เดี๋ยวพี่ค่อยซูมให้ดูนะ แวบนั่นไง เขาดึงน้ำเข้านาแล้ว เขาปั่นแล้ว เขาหว่านแล้วมั้ง แล้วก็เนี่ยเขาเรียกต้นอะไร ต้นมะขามป้อม <laughs> พี่อ้อยปลูกไว้ประมาณกี่ปีแล้วเนี่ย ปลูกในโครงการของเรารักพ่อเนาะ เราพัฒนาช่วงที่ดำรงตำแหน่ง มันไม่ยอมเป็นลูกเลย ปลูกมาหลายปีแล้ว 3-4-5 ปีแล้วมั้ง เนี่ยต้นขี้ลงขี้เหล็กเนี่ยใช่หมดแหละแถบเนี้ย เป็นฝีมือของชาวบ้าน พร้อมผู้นำ ฝั่งนี้จะไม่มีเสาไฟฟ้า มันก็จะปลูกไม้ยืนต้นไว้สูงได้ แต่เรื่องต้นขี้เหล็กพี่น้อง ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ตัดให้มันลงต่ำๆเพื่อจะได้เก็บกิน ผลผลิตมันได้ง่ายเนาะ ต้นจานก็ยังมีให้เห็นอยู่เด้ออยู่ริมทางเองนะ ต้นจาน พี่อ้อยจำได้สมัยยังเป็นเด็ก ไม่เด็กแล้วโตเป็นสาวก็ยังเห็นนะ หาใบตองไม่ได้ก็จะเอาใบอันนี้แหละไปห่อขนมหมก <laughs> ขนมเทียนนะ นี่คือบริเวณบ้าน ที่อยู่ในเนื้อที่1 ไร่ 2 งานหรือ3 งานนี่แหละพี่น้อง แต่จะไปวันไหนมันยังไม่รู้เลย <laughs> จะไปวันไหนยังไม่รู้เลย กล้องก็ไม่ชัด นี่คือด้านข้าง พี่อ้อยจะมีบ้านอยู่2 หลังในที่ดินตรงนี้ นี่คือเป็นบ้านที่ เป็น ตรงนี้เป็นบ้านร้านค้า แล้วก็จะมีบ้านไม้หลังหนึ่งอยู่ตรงนู้น สร้างเสร็จแล้วไม่เคยได้ขึ้นไปอยู่เลย ก็ให้ พี่นก พี่แมวพี่ อะไรละขึ้นไปอยู่ตรงนั้นนะ <laughs> โอเค นี่ก็คือ บรรยายคร่าวๆสภาพ บ้าน ให้เพื่อนๆ ได้ดู <laughs> ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้ะ